ผมจะมาเล่นเกม นี่ เกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ เรามาลองเล่นกัน ผมเล่นไปก่อนหน้านี้แล้ว ถึงกัน ห้าคนแล้วห้องแป๊บ อะไร ครับที่อยู่บนข้อความนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ ก็เนี่ยใช่ไหม เนี่ย ทำไมขยับได้ เลยทุกคน ก็ไม่เข้าใจ เนี่ยแมว เนี่ย เอาเหี้ยหายเลย อันนี้ ขยับ ได้ ไม่ได้ ทำไง ทำไม่ได้เลยคน ทำไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงอ่ะ มันน่ามีวิธีสิ แต่มา มันจะมีอันนี้ให้ทำอยู่ ที่มันไปอันนี้ ลองสิ จงหาไก่ตัวที่ ที่สุดที่หนักที่สุด What the fuck ฮะ ฮะ นี่ลอง จงหาไก่ตัวที่หนักที่สุด โอ้โห กูจะไม่หมดเลย What the fuck ไหน เอาข้อความไป ไปตายไปสิ ฮะ ฮะ มีเก้าหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกสาม สองเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ อ่ะไม่วนดีกว่าทุกคน ฮะ มันมืดเกินไป หา แมวของฉันไม่เจอ นี่ไง นี่ นี่มาไง What the fuck? What the fuck? ผมไม่คิดนะทุกคน What the fuck อะไรเนี่ย กระต่ายของฉันอยู่ไหนกัน เดี๋ยว ฮะ 200จำนวนเลขที่มากที่สุด โอ้ไม่นะ720ผิด 10 55บวกคูณ15ก็5 1 15 12 55 2 30อย่าเพิ่งนะ ขอตัดตอนที่กูเล่นจบเลยแล้วกัน บายทุกคน เอ้า คนโทษผมเดินอัดคลิป ฮะ ไม่ได้อ่านที่ซีซั่นแล้ว ว้าว คุณ ไข่โอโกของฉันอยู่ที่ไหน ฮะ ทำไง ทำไง ขอ อันนี้เพียงไว้เพียงเท่านี้ EP 2 ไม่ใช่อันนี้เป็น EP 1 part หน้านะ บ๊ายบาย